ก็คิดว่าน่าจะเป็นติดจากผู้ป่วยบนวอร์ดค่ะก็คือตอนแรกยังไม่ทราบอะค่ะว่าเขาเป็นนะคะแล้วก็ได้มีการไปตรวจร่างกายค่ะแล้วก็ ตอนหลังถึงทราบว่าเขาเป็นแล้วก็น่าจะติดจากเขาตอนนั้นนะคะ
นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งจากนักศึกษาแพทย์ปี 4 ศิริราชพยาบาล ซึ่งเคยติดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ 2009 จากการตรวจผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่ติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการ ยิ่งเป็นการตอกย้ำข้อมูลจากโครงการวิจัยวัณโรคดื้อยาศิริราชมูลนิธิ ว่าโรงพยาบาลเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส
จากที่จะเป็นข่าวเนี่ยบ้างเนี่ยก็จะมีว่าเนื่องจากว่า โรงพยาบาลในบางที่ในบางพื้นที่เนี่ยตอนนี้อย่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดสูงนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นว่าโรงพยาบาลทุกๆแห่งเนี่ยก็เกือบจะมีผู้ป่วยที่เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ เข้าไปใช้บริการอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงนี่ก็มีแน่นอนนะฮะแต่จะมากจะน้อยนี่ขึ้นอยู่กับการจัดระบบบริการของแต่ละที่
การยอมรับของผู้เชี่ยวชาญด้านระบาดวิทยาว่าโรงพยาบาลเป็นสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อโรค โดยเฉพาะไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ 2009 อาจไม่ใช่สิ่งที่เกินความคาดคิดของหลายๆคน ซึ่งการควบคุมอัตราความเสี่ยงดังกล่าว สิ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าการปรับพฤติกรรม ให้รู้จักป้องกันตนเอง คือการวางระบบการบริหารจัดการที่ดีของโรงพยาบาล
ผมได้มอบและพยายามออกตรวจดูเกือบทุกโรงไล่ไปเรื่อยๆนะครับเท่าที่ไปได้ก็คือการผู้ป่วยหวัด 2009 เนี่ยเราแยกช่องทางต่างหากไปจากผู้ป่วยปกตินะครับ แล้วก็จะเข้ากระบวนการตั้งแต่ทำบัตรตั้งแต่ตรวจคัดกรองจนถ้าป่วยหนักต้องเข้าห้องพักนี่ก็จะแยกต่างหากจะไม่ปนกับ ผู้ป่วยรายอื่น
ตรงจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือจุดคัดกรองผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ 2009 ของโรงพยาบาลวชิระ ซึ่งได้มีการจัดแยกสถานที่ออกมาเฉพาะ เน้นให้เป็นพื้นที่เปิด แล้วก็มีความโปร่ง เพื่อเป็นหนึ่งในมาตรการลดความเสี่ยงของการแพร่กระจายของเชื้อโรคที่อาจเกิดขึ้นได้
ซึ่งจริงๆเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยก็น่าจะนับว่าเป็นแหล่งที่มีเชื้ออยู่อย่างแน่นอนนะครับแน่นอนแน่นอนยิ่งกว่าห้างอีกแต่ละโรงพยาบาลก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันของโรงพยาบาลเอง เริ่มตั้งแต่ป้องกันเจ้าหน้าที่ตัวเองก่อน นะไม่ให้เจ้าหน้าที่ตัวเองเจ็บป่วยด้วยโรคซึ่งเป็น ระบาดในขณะนั้นนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่มีความแข็งแรงพอที่จะช่วยเหลือประชาชนต่อไปอันที่สองก็คือป้องกันผู้ป่วยอื่นๆนะที่มาใช้บริการของโรงพยาบาล นะไม่ให้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดหรือผลกระทบจากโรคนั้นจากผู้ป่วยที่เจ็บป่วยด้วยโรคนั้นๆ
แม้โรงพยาบาลวชิระนะคะ จะถือเป็นหนึ่งตัวอย่างของโรงพยาบาลที่ได้มีการจัดการพื้นที่อย่างเป็นระบบ แต่ก็ยังมีโรงพยาบาลอีกไม่น้อย ที่ยังไม่ได้ดำเนินการในเรื่องนี้อย่างเคร่งครัด ซึ่งทีมข่าว T-News ได้ไปสำรวจในเรื่องนี้มา ภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะคือจุดคัดกรองผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ 2009 ของโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าที่แม้จะตอบรับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขด้วยการจัดแยกพื้นที่ตรวจเฉพาะแต่ก็มีจุดเสี่ยงให้เห็นชัดเจนคือการตั้งจุดคัดกรองผู้ป่วยไว้หน้าทางเข้าออกอาคารตรวจผู้ป่วยนอกทั่วไปทำให้ผู้ที่จะเข้ามาใช้บริการโรงพยาบาลแห่งนี้จะต้องเดินผ่านจุดคัดกรองและอาจเสี่ยงได้รับเชื้อไข้หวัดใหญ่ 2009 เป็นของแถมกลับบ้านไปแบบไม่รู้ตัว darinreporter ทีมข่าว T-News รายงาน